ให้เห็นให้ชินก่อนให้เห็นให้ชินให้เห็นขวดให้ชิน นี่ปกติที่รักมันจะไม่วิ่งอย่างนี้หรอก ที่รักมันจะเข้ามันยังไงนี่หน่อยนี่ต้องวิ่งอ้อมไปอ้อมมา ทำไมหนูฮะหนูชื่ออะไรดีลูกหนูชื่ออะไรดีลูก ฮะหนูกลับไปบ้านก่อน
อันนี้เราต้องพยายามเดิน ให้แยกออกจากกันนะคะ กลัวน้องๆตีกันนะคะ
ไม่ต้องตีกัน มาเร็ว มา sit down ลูก sit down sit down มานี่มา นี่ sit down here sit down ลูก sit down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  ลูก sit down ไป sit down here sit down มา come sit down เร็วๆลูก come sit down เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมากินในขวดเลยลูกเร็วเร็ว มาลูกเข้ามา กินในขวดสิลูก เร็วๆทำไมหนูไม่เอาหรออาหารก้นใส่มีทำไมอ่ะ กลัวกลัวอยู่กลัวอยู่ กลัว ไม่ต้องกลัวหรอกลูก ไปเข้ามาเอามา เข้ามาเข้ามา
จับกินเลย
ไม่ต้องกลัวลูกเข้ามาลูก หนูเข้าไปเอาสิ เข้าไปเอาเลยลูกเร็วๆเร็วๆหนูเข้ามาเอาลูก เข้าไปเลยลูกเข้ามาเถอะ
จูเนียร์ยังเดินเข้าไปในครัว
ไม่สนเลยจูเนียร์มันพุชเข้าไปเลยอะ <laughs> กลัว ยังกลัวอยู่ เต็มคำแล้วเต็มปากแล้วไปเอาไปเก็บก่อนไปลูกไป ไปลูก ตึ๊ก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  เต็มปากแล้วลูก อย่าเอาอีก โอ้ยตุ้งตุ๋ยไปหมดแล้วตุยไปหมดแล้วโอ้ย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  หนูเต็มไปหมดเลยลูกไปแล้วลูกไป go home วิ่งให้เหนื่อยนะวิ่งไล่กันให้เหนื่อยออกกำลังกาย ทำไมอ่ะไม่เป็นไรเทไปแล้วไม่เป็นไร
นี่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  นี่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 
มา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 
อย่าไปตีเขานะ
ไม่ตีใช่ไหม
ไม่จูเนียร์จะไปตีแต่ เนี่ยนั่น
ดูมันดู
กลัวนั่นแหละ
อร่อยจังเลยขนมปังไอศครีมเงีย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 ม
ไอ้นั้นมันฝืดทำไงวะเดี๋ยวฉันต้องถามทำยังไงให้มันฝืด
delicious
เจ็บ ห้ามมือ
มันกินหรือว่ามันอมเอาไว้ มันอม
สองอันเลยเหรอ สองอันเลยเหรอน่ะ
มันกัด มันเลียเลียแล้วก็กัดไปเล็กๆ แล้วก็เอาเข้าปาก
ก็เรียน <laughs> ชอบกินช็อกโกแลต
ไอจูเนียร์ชอบหูลูก
พรุ่งนี้เราจะเอาวอลคอรี่กับอันนั้นมาให้กินด้วย
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะครับ
โอเค กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ กลับบ้านได้
หลุด หลุดเลย
ขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ